ก็ไม่กล้าเสี่ยง
สวัสดีครับทุกๆคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกินกุ้งที่สิงห์บุรี ขอเสียงหน่อย พี่โต้งขอเสียงหน่อยไหนพี่โต้งพี่โต้งขอเสียงหน่อยอ่า
ไปแล้ว ไปแล้วอาร์ตกับอ้นเขาก็ไปกินไง
อ่าร้านนี้อร่อยมากแนะนำมาจากพี่โต้ง
กุ้งเผาตาชูสิงห์บุรี
กุ้งเผาตาชูสิงห์บุร
ขนาดีเราเพิ่งออกเดินทางนะคะตอนนี้กำลังจะขึ้นทางด่วน โอ้แล้วนิ้งเหรอคะ
ใช่แต่นี้ก็ต่อแต่ก็ใกล้ๆอ่ะเดินแค่
ทางนู้นเดินทางเท่าไหร่กี่ชั่วถึง
ไม่เกินชั่วโมง เพราะลพบุรีมาร้านแค่สามสิบ
กุ้งเผาทองชุบ อันเดียวกันป่ะ
ใช่ ทองชุบเนี่ยคือตาชู
ไปไหนต่อตามไปทางไปเรื่อยๆ
ตามโค้งไปนะเนี่ยมันจะมีลานจอดรถ หาที่ร่ม
อันนี้เขาวันเวย์ไหมเนี่ย
ไม่สวนกัน
เอาจอด
นู่นนะไอ้ตรงรถสีน้ำตาลรถคันขาว ก็หาใช่
นู่นเหรอนู่นเหรอ
เพราะ ทางลงมันคือขวามือตรงสีชมพู
อ๋อในในร่มต้นโพเนี่ยลองดูนี่มี
เนี่ยเนี่ยทางลงเลี้ยวขวาลงเดินแต่รถมันไปไม่ได้ ต้องหาที่จอดที่มันร่ม
ถึงแล้วครับกุ้งเผาทองชุบ เนี่ยคนนี้เห็นมะนาวไม่ได้ ต้องซื้อตลอดต้องซื้อตลอด ขายยังไงมะนาว ถาดละยี่สิบ ลองดูสักถาดสิ ด้านนี้ของขายก็เยอะมีของขาย เต็มไปหมด
ได้ ก็อย่างนี้ไป
นี่ขนมลุงบ้าบิน
ปล่อยแตงกวา
ขนมกรอยโอ้ยทอดสดๆเลย ร้อนจีเลยขายยังไงเอ่ย
แต่ว่าสามห้าบาท เนี่ย สามห้าสามอันร้อย
สี่อันสามสามถุงร้อย
ถุงร้อย
สาม
อ๋อพี่ตู
ไปตัวก็วางวางแล้วนะ
พี่ตูกับนุ้ยมาแล้วต้องถ่ายรูป
เอาเนี่ยให้พี่หยอยดูดิเนี่ยเอาเอามาให้พี่หยอยกิน
ฮะ โอ้โห สุดยอด หลบรถด้วยครับหลบรถด้วย
โอ้น้ำตาลเยอะ
อ่าหลบรถด้วย อ้าวสาวๆ
โอ้เราไม่ได้กินกันนานแล้วนะเนี่ย
ค่อยเอาค่อยเอาของตอนกลับดีไหม
เอาความหนามาจากไหนวะ
นี่อาหารต้องต้องถ่ายอาหารด้วยเพราะว่า อาหารปลา
ซากุระ
ปลา
ปลาซากุระ
เป็นซากุระ
ซากุระ
อะไรพี่หนิงอะ ตัดผม
แล้วจะลืมอยุธยา
ดีนะที่ตัดผมรอไว้เพราะหลายวันลพบุรีน้ำไม่มาห้าวัน
ก่อนที่เราไปนครสวรรค์ที่คนเราแวะร้าน
ไม่ได้แวะ
ไปแล้วเกี่ยวอะไร
แวะร้านอะไรอ่ะที่มันมี
ได้ลาปลาเผา
เออนั่นแหละ
ก็นั่นก็ดัง
ผัดอะไรอ่ะสามสามสหายอ่ะ
อ๋อ
ล้างสิ ล้างเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
อันนั้นของเขา
สามเหม็นน่ะสามสหายอะไรอ่ะเออ
สามเหม็นสามเหม็นเออสามเหม็น
สามเหม็นสามอะไรของเขาอ่ะ
ผัดสามเหม็น
เขาเรียกต้มยำอะไรนะต้มยำ
ต้มยำ
ปลาปลาม้าอร่อยที่สุดในร้าน โอ้ตอนนี้กุ้งเราก็มาแล้วหกตัว แหมมีสาวๆตอนนี้เราถ่ายวิดีโออยู่
เรามากินกุ้งกันค่ะ
นี่ กุ้งหกตัวมาหกคนคนละตัวใครกินเกินตีมือ
ไม่กินหัวส่งมา
ใครไม่กินหัวส่งให้พี่โต้งพี่โต้งชอบกินหัวใครไม่กินเนื้อส่งมาให้ผมนะครับผมชอบกินเนื้อ
ลุยได้เลยเหรอ
ลุยลุยเลยลุยเลย
มันเต็มจานอยู่อ่ะ
กุ้งส่งมา
โอ้โห ยากนะ
กล้ามนะมีเนื้อนะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ
บ้านแล้วค่ะ
วันนี้เราก็กินกันตั้งแต่เที่ยงจนเวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ด สอง หก ห้าโมงครึ่งนะครับ
ตั้งแต่ห้าโมง เช้ายันห้าโมงเย็น
ห้าโมงเช้ายันห้าโมงเย็นไม่รู้กี่ชั่วโมง แต่ก็อาหารร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็มี กุ้ง
กุ้งเผาตาชู
กุ้งเผาตาชูมี กับข้าวหลายๆอย่างค่อนข้างจะอร่อยมาก อาหารก็ไม่แพงวันนี้หกคนเรากินเฉลี่ยแล้ว ตกคนละ
พันบาท
คนละหนึ่งพันบาท คนละหนึ่งพันบาท
กินกุ้งคนละตัวหยอกหยอก
กุ้งตัวใหญ่ๆสามตัวกิโลนะครับ ก็ยังไงแล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ